จะมาให้ดูคลิป ปัดน้ำฝนนะคะจากสองด้านเหลือก้านเดียวค่ะ
อันนี้สอง นี่สวิตช์สอง
ก้านเดียวนะคะ อันนี้
อันนี้สวิตช์สอง
นายช่างก็แปลงมาค่ะ
อันนี้สวิตช์เร็ว
แปลง รถเก่า
นี่ดู
อันนี้ก็ทำสีใหม่ค่ะ แต่ยังไม่ได้ขัดเหมือนกันแต่งขายค่ะ
แต่งขาย
ตัวนี้ขายอยู่กี่หมื่นคะ
ถ้าแต่งสวยๆก็ประมาณ 6-7 หมื่นประมาณนี้ แต่งรับประกันด้วยเครื่องดี แต่งสวยอ่ะแต่งสวยเลยล้อเขาเปลี่ยนใหม่ขอบ17อ่ะ
ถ้าขายสภาพนี้เท่าไหร่คะ
ภาพนี้ ขายก็ไม่
30,000
40,000เครื่องดีเครื่องทำใหม่
40,000นะคะคันนี้ ถ้าสนใจใครอยากซื้ออยากชมก็มาได้ค่ะ มีเบอร์โทรนะคะ 0835578106 ค่ะ คุณ วันเพ็ญนะคะ เป็นผู้จำหน่ายเสนอรายการ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูว่าปัดน้ำฝนเราแปลงเหลือ อันเดียว ก็มีกำลังดีค่ะ สวย ทำได้ค่ะ เราใช้ขามอเตอร์ เดิม แต่เราทำขาต่อขามาให้มาอยู่ตรงกลางเพื่อปัดอยู่ข้างเดียว
รูนี่ก็ไม่มีแล้วอุด
ไม่ต้องกลัวนะคะว่าน้ำจะรั่วใส่เครื่องก็อุดให้สองรูก็เหลือรูเดียวก็จะอุ
อุดไปเลยใช้อุดไปเลย
ดซ้ายอุดขวาแล้วเรามาใช้เจาะกลาง
เปิดให้ดูก่อน เปิดให้ดูเครื่อง นี่อุดไปเลยเห็นป่ะไม่มีรูแล้ว
อันนี้เครื่องนะคะ เดิมๆค่ะทุกอย่างก็เดิมๆค่ะ
ประหยัดใช้คาบูซันนี่คาบูดัสสัน
อันนี้เปลี่ยนเป็นน้ำมันแล้วนะคะตอนแรกก็เป็นน้ำมันแต่เปลี่ยนเป็นแก๊สตอนนี้ถอดแก๊สออกเหลือน้ำมันค่ะเพราะน้ำมันถูก
ออกใช้น้ำมัน
เราใช้น้ำมันแล้วนะคะ ตัวนี้
ประมาณกิโลละบาท
ค่ะ ก็บอกขายอยู่นะคะ ถ้าขายตามสภาพนี้ก็40,000ค่ะ ต่อรองได้ค่ะไม่ใช่ราคายึดติดตรงนี้นะคะ คุยกันได้ค่ะสนใจก็ติดต่อมาเลยนะคะ เดี๋ยวบอกเบอร์โทรไว้ให้อยู่ข้างคลิปนะคะ ค่ะ ดูที่ปัดน้ำฝนนะคะ เราทำมาเหลือจุดเดียวค่ะ นะคะเนียนค่ะ ไว้ ค่ะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะเป็น Honda รุ่นไหน
ชีวิตส่งไม่ขีด
Honda Civic นะคะกล่องไม่ขีดนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ ลากันไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรจะเขาจะแต่งกัน